เอาจุดน้ำนิ่งๆ
น้ำนิ่งก็ดีแล้ว หัวลง
ตรงนี้ก็นิ่งนะเนี่ย เดี๋ยวไปดูก่อนก็ได้ค่ะ โอ้ซุ้มใหม่ เอาซุ้มนู่นๆ วันนี้เราจะมา ตกปลานิลนะคะ ในบ่อฟิชชิ่งนะคะ วันนี้อยู่ที่บึงจระเข้นะคะ กาแฟมาแล้วหนึ่งแก้ว ง่วง เดี๋ยวตอนนี้เราหาที่นั่งก่อนว่าตรงไหนเราจะนั่งได้นะคะ ตอนนี้เรามาที่โซน A เนาะ สรุปเราได้ซุ้มแล้วนะคะ เราได้นั่งซุ้มโซน B นะคะ วันนี้ก็มีนักตกปลานะคะ มา เหมาปลาสวายนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เปิดเหมาสวายอีกแล้วค่ะ แต่ว่าเรามาตกชิงหลิวเหมือนเดิมนะคะ นี่อุปกรณ์ของเราเดี๋ยวเรา เตรียมอุปกรณ์แล้วก็อีกสักพักเจอกันในไลฟ์สดนะทุกคน เดี๋ยววันนี้ไลฟ์สดค่ะ อินเทอร์เน็ตน่าจะดีกว่าครั้งที่แล้วนะคะ วันนี้เราก็เลือกนั่งที่ โซน B นะคะ ดูก็ค่อนข้างที่จะมีลมบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ปลาจะเข้าเราดีไหมนะคะ